ระทรวงศึกษาธิการค่ะที่มีการออกแบบโมเดลการเรียนรู้หลักสูตรใหม่นะคะที่มีชื่อว่าโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียนนะคะก็เป็นการบูรณาการหลากหลายสาขาวิชานะคะมีทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์ศิลปะคณิตศาสตร์และวิทยาการคำนวณเข้ากับการเกษตรนะคะติดตามรายละเอียดได้ในสอทอ360อองศาค่ะ กระทรวงศึกษาธิการได้ออกแบบหลักสูตรการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าโครงการอัจฉริยะ,กะเกษตรปนีดในโรงเรียนนะครับโดยเน้นการสร้างผลผลิตทางการ,กรเกษตรให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นในพื้นที่การเพาะปลูกที่มีอยู่อย่างจํากัดทําให้เด็กเกิดทักษะนําองค์ความรู้ไปสู่การปฏิบัติและนําประสบการณ์ไปต่อย,ยอดในการประกอบอาชีพ ำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพทได้รเริ่มโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียนหรือ Science Technology Innovation ตัวย่อคือ STI Smart Intensive Farming หลักสูตรการเรียนรู้รูปแบบใหม่พัฒนารูปแบบการเรียนการสอนบูรณาการผ่านรายวิชาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวกรรมศาสตร์คณิตศาสตร์และวิทยาการคำนวณอยากจะพูดคำย่อที่เป็นภาษาอังกฤษ ที่เขาเรียกว่า science technology innovation ชื่อย่อ3ตัวก็คือ STI สำหรับคนไทยดิฉันอยากจะให้พวกเราถือว่า STI คือสติค่ะะะะนั้นถ้าเรามีสติเราก็สามารถที่จะใช้วิทยาการทั้งวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตรกรรมมาช่วยในการประกอบวิชาชีพต่างๆ่นในานามของสพทเราก็มีหน้ี่ทำนโยบายลงสู่การปฏิบัติเราก็มองว่า,าการที่จะทำให นักเรียนนั้นได้เกิดการเรียนรู้ในทั้งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและไปบูรณาการกับบริบทของชุมชนนั้นเนี่ยเราจะต้องทำหน่วยการเรียนให้ มีกระบวนการตั้งแต่วัตถุประสงค์เป้าหมายรวมทั้งการจัดกิจกรรมการเรียน,นการสอนการวัดประเมินผลให้เชื่อมโยงได้เห็นตลอดแนวสพทได้รับความร่วมมือจากศูนย์ภูมิภาควา่าด้วยสเตมศึกษาขององค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รูปแบบการเรียนรู้ของโครงการประกอบด้วย5ระยะโดยนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลโยีเป็นฐานเข้ามาใช้ประโยชน์ในภาคการเกษตรซึ่งสามารถขยายผลไปสู่ชุมชน5ระยะนะครับที่เราเรียกว่า ตามรูปแบบของ A s i A ก็คือ Area เ Research เป็นการศึกษาทางด้านภูมิสังคมของพื้นที่บริบทที่เราจะทำการเกษตรขั้นตอนระยะที่2หรือเราเรียกว่าเป็นโคด i ิ้งฟอร์ฟาร์มนำข้อมูลทั้งหมดมาวางแผนนะครับโดยใช้โคด i ิ้งขั้นตอนที่3มนั้นก็จะเป็นในการอินฟล m เมนเทชันของเรานะครับจากการวางแผนในขั้นตอนที่2ไปสู่การปฏิบัติขั้นตอนที่4การดีเวลลอปเอาข้อมูลจากขั้นตอนที่3ทั้งหมดนำมาปรับปรุงแก้ไขและวางแผนตอนสุดท้ายแชร์ริ่งนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วเราก็อยากจะขยายผลเข้าไปสู่ชุมชนผู้ปกครองใ,ในในที่สุด ปัจจุบันโครงการอัจฉริยะ,กะเกษตรประณีตในโรงเรียนมีสถานศึกษานำร่องจำนวน6แห่งหนึ่งในนั้นคือโรงเรียนชุมชนดอยช้างจังหวัดเชียงรายซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่และอยู่บนพื้นที่สูงเด็กนักเรียนมุ่งมั่นเรียนรู้แนวคิดต่างๆนำความรู้ที่ได้เชื่อมโยงประยุกต์ร่วมกับการ,กรเกษตรเพื่อให้เกิดผลสมริ์ต่อยอดสร้างรายได้ในครอบครัวสู่การพัฒนาชุมชนอย่าง,ย,าง,ย,างยั่งยืน ผู้ชมสามารถติดตามสาระดีๆจากทางสอทอ360องศาได้นะครับทั้งทาง Facebook และ YouTube Channel CS3 Thailand News และทาง w w w c s 3 p l u s c o m ครับ